คุณคาเพียนนะครับคุณคาเพียนมีปัญหาพังผืดที่มดลูกแสดงว่าต้องมีอาการก่อนหน้านั้นค่ะบอกมาก่อนมีอาการอะไรฮะมีตอนก่อนที่ประจำเดือนจะจะมานะประ,ะมาณวันสองวันจะปวดสองข้างนะปวดมดลูกอนะ่ะน่วงน่วงจ้ะปวดหน่วงแล้วก็จะปวดมากแล้วก็จะหลังจะอุ่นๆจะล้นๆ้นปวด วดหลังหลังด้วยเจ้าเมื่อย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 อ่าฮะทีนี้ก็ไปหาหมอหลายที่ครับหมอหลายที่ทีนี้ก็หนูก็ถามคุณหมอก็บอกว่ามลูกคุณไม่ดีไม่สะอาดก็ไม่เข้าใจว่าเป็นยังไงถึงว่าไม่สะอาดอ,อ,อ, <c oughs> อก็ไม่เคยรู้ว่าข้างในเป็นอะไรก็ไม่เคยรู้ว่าข้างในเป็นอะไรถึงคุณหมอถึงบอกว่าไม่สะอาดได้ตรวจภายในไหมครัากตรวจ มีมีก่อนหน้านี้ก็มีตรวจจ้ะตรวจ,รวจอ่าฮะตรวจแล้วก็ก็ตรวจมาเลงปากมดลูกก็มีตรวจจ้ะตรวจแต่ว่าพักหลังมาก็คุณหมอก็จัดยาให้พอหาหมอเสร็จคุณหมอก็จัดยาให้ตามอาการที่เราเป็นปวดอ่าก็ทานไปประมาณสักพักหนึ่งก็ไปหาอีกที่นึงก็คุณหมอก็บอกว่า เริ่มอาการเริ่มแรกหนูจะถามคุณหมอว่าทําไมหนูถึงไม่สามารถตั้งครันได้เริ่มแรกหนูถามคุณหมออย่างนี้ก่อนคือยังไม่มีบุตรจ้ะอันนี้อันนี้เหตุการณ์เมื่อกี่ปีมาแล้วครับหลายปีแล้วค่ะหลายปีมาแล้วอยากมีบุตรจ้ะเคยมีบุตรมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ไม่มีก็เลยอยากมี ใหม่อย่างเงี้ยนะอ๋อคือเคยมีบุญมาแล้วครั้งหนึ่งจะเสร็จแล้วก็เว้นระยะไปอยากจะกลับมามีอีกทำไมถึงมีไม่ได้จ้ะถูกไหมฮะจ่ะแล้วคุณหมอบอกว่าคุณหมอบอกว่ามดลูกของคุณเป็นพังผืดข้างละสองจุดเออจุดละสองเซนสามเซนสี่เซนอย่างเงี้ยอืมทีนี้หนูก็เลยถามคุณหมอว่าแล้วคุณหมอถ้าเป็นอย่างนี้อันตรายไหมครั คุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าปล่อยไว้นานๆก็อาจจะเป็นซีสต์แล้วก็กลายเป็นมะเร็งปากหมดลูกเออช่องคอเลยมดลูกอืมอือฮึทีนี้หาคุณหมอเสร็จแล้วคุณหมอก็จัดยาตามอาการที่เราเป็นก็เลยยังไม่รู้กันเลยว่ามีลูกได้หรือไม่ได้ค<ะ>่ะแต่ว่ากลับให้โรคมาอีกว่าถ้าทิ้งไว้จะมีซีสต์นะฮะมีเป็นมะเร็งตาม,มาอีกออจากสันนิษฐานแรกที่คุณหมอวินิจฉัยบอกว่าเป็น อะไรนะมดมดลูกค่ะเป็นพังผืดคือจริงๆมันเกิดขึ้นได้ค่ะคือพังผืดมดลูกนี่ก็จะเกิดมาจากการมีประจำเดือนนั่นแหละเพราะเรามีประจำเดือนมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมฮะอายุสิบสองสิบสามอะไรย่างเงี้ยอ,อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าเวลาเรามีประจำเดือนเนี่ยผนังมดลูกมันจะต้องลอกแล้วมันก็จะหลอกอแล้วก็บีบอ,ออกมาแต่บางทีมันออกมาไม่หมด มันอาจจะติดค้างอยู่ที่ผนังมดลูกหรือหลุดลอกออกไปอยู่ตามอุ้งเชิงกรานอะไระอย่างเงี้ยหรืออยู่ที่รังไข่อันนี้ก็แล้วแต่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนทีนี้เนื่องจากไอสิ่งที่มันหลุดลอกไม่หมดเนี่ยมันคือผนังมดลูกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลามีประจำเดือนอีกทีหนึ่งม,มันก็จะต้องหลุดลอกอีกใช่ไหมฮะ <laughs> ทีนี้การหลุดลอกอันเนี้ยถ้ามันอยู่ที่อุ้งเชิงกรานมันก็จะก่อให้เกิดบาดแผลเกิดการอักเสบในมดลูกก็เหมือนกันะนะฮะจะเกิดบาดแผลแล้วก็ มีการอักเสบพอมีบาดแผลการอักเสบร่างกายก็จะสร้างพังผืดขึ้นมานะฮะ่งก็เป็นของของแปลกปลอมหรือเปล่าพังผืดไม่ใช่ของแปลกปลอมแล้วจะอันตรายไหมครก็อันตรายค่อนข้างน้อยถ้าจะว่าไปนะฮะเพราะว่าการที่จะเกิดซีสก็เกิดจากตัวผนังมดลูกมากกว่าที่มันติดค้างอยู่ที่มันกลายเป็นช็อกโกแลตซีสมั่งอะไรมั่งอะไรพวกนี้นะฮะ จะกลายเป็นเนื้อร้ายก็ค่อนข้างยากมันจะใช้เวลาหน่อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็มองว่ามันไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่แต่ว่าถ้ามันเยอะอันนี้ก็ไม่แน่นะฮะเขาบอกสามสี่จุดถ้ามันมีเยอะหมอก็อาจจะแนะนำให้ผ่าออกขูดออกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะและสาเหตุนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้มิ่มีบุตรถ้า<ด>ผานังม,มดลูกไม่ดีเตรียมพร้อมไม่ได้มันก็ ทารกไปเกาะไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วไข่ไปเกาะไม่ได้อยู่แล้วค่ะอันนี้ต้องถ้าจริงๆจะให้แนะนำนะคะต้องไปหาสูตินารีแพทย์นะคะเข้าไปต้องไปตรวจละเอียดอีกทีหนึ่งได้ไปตรวจไหมฮะยังค่ะยังไม่ได้ไปตรวจเสร็จแล้วยังไงฮะอันนี้อันนี้คือสุดท้ายแล้วมีมีบุตรไหมฮะยังไม่มียังค่ะยังไม่มียังมีไม่ได้อีกจ้ะยังมีไม่ได้แล้วใครแนะนําให้มารู้จักกับบิมฮะ ก็ดูรายการศึกษาไปที่มีรายการของทางทีเนของเราทีเอ็นเอ็นของเราแล้วแล้วยังไงฮะก็ดูศึกษาไปเรื่อยแล้วมีวันหนึ่งมามาเจอคุณเหมียวนะคะก็พาคุณแม่เขามามารายการนะคะก็เลยทางครอบครัวเคยเป็นมะเร็งก็เลยดูหน่อยว่าเป็นยังไง อ๋อกลัวจะเป็นเหมือนกันค <c oughs> ่ะก็เลยกลัวจะเป็นก็เลยสนใจฟังหน่อยเมื่อก่อนนะดูแต่หนูก็ผ่านไปผ่านไปทีนี้พอมาดูเรื่องแม่คุณเหมียวที่เป็นมะเร็งหนูก็เลยก็ฟังหน่อยมันเป็นอะไรเป็นเอชีวิตใกล้ตัวกลัวเราจะเป็นด้วยกลัวจะเป็นด้วยก็เลยด,ดูดูทีนี้พอดูไปเรื่อยๆพอ ไม่วันหนึ่งโทรศัพท์ไปหาคุณเหมียวเลยโทรไปว่าอยู่ที่ไหนที่ไหนก็ไปซื้อมาทานเพราะว่าจริงๆแล้วตอนตอนที่ไปพบคุณหมอไปพบแพทย์แพทย์ให้ยามารับประทานค่ะค,คุณหมอบอกไหมครับว่ามีวิธีการรักษาอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยไหมเห็นบอกว่าจะต้องผ่าตรงผ่าตัดค่ะต้องผ่าตัดแต่มไม่ผ่าเพราะว่าไม่อยากเลอกทานยาจะเลือกทานยา,า,า,นยาไม่อ,อ,อยากผ่าเสร็จแล้วพอคุยกับคุณเหมียวคุณเหมียวบอกให้ยังไงฮะ คุณเมวก็โทรไปหาว่าอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้ก็เลยไปที่คลินิกของคุณหมอก็เลยซื้อมาทานซื้อมาทานประมาณสักทานได้ประมาณสักเดือนหนึ่งเวลาประจำก่อนประจำเดือนจะมาเอ๊ะรู้สึกไม่ปวดไม่ปวดหลังไม่ปวดปีกมดลูกก็<า>เลยไปเดือนหนึ่งจ้ะเดือนซึ่ง,งปกติเวลาที่จะมีประจำเดือนจะต้องปวดปวดกลับไม่ปวดไม่ปวด ไม่รู้สึกอะไรเลยจ้าไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีสัญญาณเตือนสิว่ากาลังจะมีประจําเดือนอ่าฮะปกติประจําเดือนมาตรงเวลาไหมฮะตรงมั่งไม่ตรงมั่งส่วนมากก็จะตรงมากกว่าอ่ส่วนมากจะตรงจ้าเลดก็แค่วันสองวันก็เลยกลายเป็นว่าไม่รู้ไม่รู้ตัวเลยว่าจะมีประจําเดือนจ้าไม่รู้ตอนนี้ก็ไม่ปวดตอนนี้ก็เป็นเออก็ไม่ปวดไม่ปวดเออสาเหตุเพราะอะไรครับอาจารย์ คือกรณีนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะคล้ายกับกรณีท่านแรกๆหรือเปล่าที่ที่มาถามคนไม่เคยมีประจำเดือนเลย <c oughs> อาจารย์กับผมก็มีแค่ประจำปีนะฮะเพราะว่าเข้าทานบิมเข้าไปใช่ไหมฮะ <c oughs> ซึ่งบิมเนี่ยมันตัว GM1 มมีฤทธิ์ระงับปวด ต้านการ mm hmm. อักเสบนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ปวดแต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าภายในมดลูกของคุณจะเป็นยังไงนะคะคอันนี้ถ้าให้อยากจะแนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์นะคะแพทย์ทางนี้เลยคือทางสูตินรีเวทนะคะคคเพื่อดูให้แน่นอนเพราะว่าถ้าอยากมีลูกเนี่ย มดลูกจะต้องสะอาดเพราะตอนนั้นหมอบอกมดลูกไม่สะอาดใช่ไหมฮะ,ะมันอาจจะมีเนื้อเยื่ออะไรหรือพังผืดค้างติดค้างอยู่นะคะคซึ่ง,ซ,งซึ่งเรายังไม่รู้ตอนนี้เนื่องจากไม่ได้ตรวจภายในว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะคแต่ว่าที่มันไม่ปวดเนี่ยมันก็แน่นอนอยู่ละเพราะว่า G M 1มันมันมีริษตรงนี้นะคะทานมานานเท่าไหรล่ลครับตอนนี้นุชจะทานสาเดือน ทานมาแล้วสเดือนแม่แม่ทานตอนปีที่แล้วทานปีที่แล้วชาเดือนเอกรกรกรกฎดากลางเดือนกระกรดาทานได้สามเดือนแล้วหนูจะหยุดไปสองเดือนว่าคอดูซิว่าปวดไหมอืมแล้วเป็นไงฮะก็ไม่ปวดอ่าแล้วกลับมาทานต่อไหมค่ะก็เลยกลับมาทานต่อเพื่อดูเลสุขภาพคือถ้าพูดไปแล้วก็เกือบปีละจ้ะเกือบปีแล้วได้ไปตรวจตรวจไหม อยะไปตรวจดูอีกทีตอนเดือนมีนาเมื่อมีนาที่ผ่านมาจ้ะผลเป็นไงคะผลบอกว่าคุณหมอบอกว่าเหลือจุดเดียวเซนเดียวเหลือแค่หนึ่งเซนอ๋อจากเดิมที่เคยบอกมี3ามสี่ตำแหน่งเนี่ยเหลืออยู่จุดเดียวเหลือจุดเดียวแล้วก็เป็นจุดที่ใหญ่ไหมไม่ใหญ่เล็กเหลือเล็กเซนเซนเดียวเซนเดียว แล้วโอกาสจะมีบุตรได้ถามคุณหมอไหมฮะไม่ได้ถามอ่ะแค่ว่าแค่ว่าไม่อยากมีแล้วแกไม่อยากมีมีหรือไม่มีก็ไม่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 กังวลละไม่กังวลเพตาะวห้อาการปวดนี่หายไปก็ภูมิใจแล้วอย่างนี้นะอ๋อดีแล้วแล้วก็ไม่มีความเสี่ยงต่อมะเร็งที่คุณหมอเคยบอกค่ะคุณหมอยังบอกไหมฮะว่าดีขึ้นคุณหมอทีนี้ก็พอคุณหมอบอกว่าหายไปแล้วเหลือแค่เส้นเดียว อ้าวคุณหมอถ้าหายแล้วหนูก็ไม่ต้องมาหาคุณหมออีกแล้วสิคุณหมอ,อ,อก็อมยิ้มแล้วไม่คิดถึงหมอเหรอตอนนี้นางพยานก็ยิ้มเพราะหนูบอกว่าถ้าหนูถ้าหายแล้วหนูก็ไม่ได้มาหาคุณหมออีกแล้วหมอแค่อมยิ้มคุณหมอไปถามได้ถามคุณคําเพียงไหมครับว่าไปทําอะไรมาไม่ได้ถาม เพราะว่าคุณหมอเขาเรอคิวลูกค้าเยอะเออ,เอคุณป่วยเยอะอ๋อให้การรักษาเยอะคือไม่ถ้าปกติผมสงสัยผมจะถามนะฮะอาจารย์เพราะโดยปกติไม่ถ้าไม่ทําอะไรเลยโอกาสที่พังผืดที่ว่ามันจะลดน้อยถอยลงไปเนี้ยเป็นไปได้ไหมฮะอันนี้เป็นไปได้ค่ะแม้กระทั่ง ซีสหรือเนื้อง,งอกที่มีเล็กๆน้อยๆเนี่ยน,นะคะถ้าเมื่อ,อ,อไหร่ระบบภูมิคุ้มกันกลับขึ้นมาดีใหม่นะฮะเพราะระบบภูมิคุ้มกันเป็นตัวขจัดสิ่งที่มันไม่ดีของร่างกายออพวกพังผืดที่ไปเกาะอยู่อะไรพวกนี้ม,มันก็ถือเป็นสิ่งแปลกปลอมทั้งนั้น,นะะระบบภูมิคุ้มกันจะสามารถจัดการได้คือพูดง่ายๆร่างกายแข็งแรงขึ้นภูมิคุ้มกันสมดุลสมดุลปุ๊บร่างกายก็โอกาสที่จะเยียวยาหรือว่าซ่อมแซมอาจารย์พิเชษจะเสริมไหมฮะ ครับก็ <c oughs> คือจบแล้วใช่ไหมฮะครับ,รบตอนนี้อาการหายดีแล้วค่ะครับ,รบผมผมเข้าใจว่าที่คุณพูดถึงคุณเหมียวแล้วก็คนที่มาออกรายการสงสัยว่าจะเป็นคุณนัดวราใช่ไหม <c oughs> นัดวราที่เขามีทั้งซิสมีทั้งเนื้องอ,งอกแล้วก็มีทั้งพังผืดแล้วก็ก้อนขนาดใหญ่ด้วยก้อนขนาดใหญ่แล้วเนื่องจากว่าคุณแม่คุณเหมียวเนี่ยเป็นมะเร็งค่ะ แล้วคุณแม่คุณเหมียวเนี่ยเขาใช้น้ำแคปน้ำหนึ่งซองแล้วก็แคปซูลเก้าแคปซูลต่อวัน oh, oh, นะฮะนั่นคือคนที่เป็นมะเร็งแล้วก็หายอาการก็หายนะครับ,รบแล้วคุณนัทวรามาสัมภาษณ์ในรายการเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาเป็นอาการอย่างเงี้ยก็กลัวจะเป็นมะเร็งก็ใช้สูตรเดียวกันกับคุณแม่กับคุณแม่ของคุณเหมียวแล้วสองเดือนเนี่ยนะฮะทั้งสองเดือนสามเดือนทั้งซิส ทั้งเนื้อง,งอกอแล้วก็ทั้งผืดหายหมดเลยภายใน3เดือนอโดยใช้ขนาดค่อนข้างเยอะนะ,ค,ะคือ9ก้าแคปซูลต่อวันโดสเหมือนกับคนเป็นมะเร็งนะครับก็อาการก็เหล่านั้นก็หายบ่อยก็คือเกิดขึ้นเนื่องจากว่าอ,อย่างที่อาจารย์นัำภัยพูดอะ่ะมันก็สร้างภูมิต้านทานขึ้นมาสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาแล้วก็เราก็ไปจัดการกระสิ่งแปลกปลอมไอ้เมดเลือดขาวเราก็ทำงานสมดุลนตามลักษณะปกติ ของ operation บินนะครับเพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วยนะคุณใช้ต่อไปผมก็อาจจะไม่แน่เดือนหน้าอาจจะต้องไปมีข่าวดีมีข่าวดีครับขอบคุณมากครับ